บทที่ 11 การประเมินการวิจัย Research Evaluation ความหมายและความสำคัญ การประเมินผลเป็นกระบวนการตัดสินคุณค่าของสิ่งของหรือการกระทำใด ๆ โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนด การประเมินผลการวิจัยหรือการประเมินงานวิจัยหมายถึง กระบวนการในการพิจารณาตัดสินข้อมูลทั้งหลายที่ได้มา และข้อความรู้ที่เป็นผลงานวิจัย เพื่อหาข้อสรุปว่ามีคุณภาพหรือไม่เพียงใด โดยใช้เกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งเป็นเครื่องมือในการพิจารณาตัดสิน ในปัจจุบันมีงานวิจัยเป็นจำนวนมากและมีคุณภาพต่างๆกัน การศึกษาค้นคว้าเพื่อนำแนวคิดวิธีการและผลการวิจัยมาใช้ จึงควรพิจารณาเลือกแต่งานวิจัยที่มีคุณภาพดี เพื่อช่วยให้งานวิจัยของตนมีน้ำหนักมีความถูกต้อง และเป็นที่น่าเชื่อถือได้มากขึ้น ดังนั้นการประเมินการวิจัยจึงนับมีความสำคัญมาก เพราะช่วยให้ทราบว่างานวิจัยใดมีคุณภาพหรือไม่เพียงใด เพื่อประโยชน์ในการเลือกนำผลงานวิจัยนั้นๆมาใช้ และช่วยให้สามารถประเมินผลงานวิจัยของตน และทำการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มีความถูกต้องและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หลักการประเมินการวิจัย ในการประเมินการวิจัยนั้นไม่มีหลักหรือเกณฑ์ที่แน่นอนตายตัว ทั้งนี้แล้วแต่ผู้ประเมินจะกำหนด โดยเห็นว่าสิ่งใดเป็นสิ่งสำคัญที่เหมาะสมในการตัดสินคุณภาพของการวิจัย เช่น นักวิจัยบางท่านเห็นว่าเกณฑ์ที่ควรใช้ในการประเมินงานวิจัยคือ เรื่องของความตรงซึ่งมี 2 ประการคือ ความตรงภายใน internal validity ซึ่งแสดงถึงความถูกต้องเหมาะสมของข้อค้นพบในการวิจัย ผลของการวิจัยมาจากเหตุที่มุ่งศึกษาอย่างแท้จริง การพิจารณาความตรงภายในของการวิจัย จะพิจารณาจากความสามารถในการควบคุมตัวแปรเกิน ความถูกต้องของการวัดและการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นสำคัญ และความตรงภายนอก external validity ซึ่งเป็นการพิจารณาการสรุปอ้างอิง ข้อค้นพบที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างไปยังประชากรเป้าหมาย ความเป็นตัวแทนของกลุ่มตัวอย่างนี้จะพิจารณาการได้มา ซึ่งกลุ่มตัวอย่างเป็นสำคัญ ส่วนบางท่านเห็นว่าหลักในการพิจารณาคุณภาพของงานวิจัย มี 3 ประการคือ ปัญหาที่นำมาวิจัย มีความชัดเจน สำคัญ และมีความหมายมากน้อยเพียงใด มีความเชื่อมโยงสอดคล้องระหว่างปัญหาวิจัย แนวคิด conceptual framework สมมุติฐาน วัตถุประสงค์ วิธีวิจัย วิธีวิเคราะห์ การสรุปผลหรือไม่ การอภิปรายผลของการวิจัย ให้คุณค่าและให้ความรู้ต่อผู้อ่านหรือไม่ สำหรับบุญชม ศรีสอาด ได้เสนอแนะไว้ว่า การประเมินผลงานวิจัยนั้น ควรพิจารณาทั้งสองมิติคือ พิจารณาในด้านคุณค่ากับด้านคุณภาพ ด้านคุณค่าเป็นการพิจารณาเกี่ยวกับประโยชน์หรือความสำคัญของงานวิจัย ซึ่งมีเกณฑ์พิจารณาหลายเกณฑ์ เช่น ช่วยแก้ปัญหาที่ประสบอยู่ ได้พัฒนาสิ่งใหม่ขึ้นมา เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการ ส่วนด้านคุณภาพเป็นการพิจารณาถึงความถูกต้อง เหมาะสมตามหลักการทำวิจัยที่ดี โดยมีการพิจารณาในแต่ละประเด็นที่สำคัญสำคัญ เช่น ชื่อเรื่องที่วิจัย ความเป็นมาของปัญหา การกำหนดขอบเขตของปัญหาการวิจัย นิยามศัพท์เฉพาะ สมมุติฐาน ข้อตกลงเบื้องต้น ทฤษฎีและการวิจัยที่เกี่ยวข้อง วิธีดำเนินการวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิจัย การสรุปผลการวิจัย การอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ การอ้างอิง เป็นต้น สิ่งที่ควรประเมิน ในการประเมินการวิจัยนั้น ผู้วิจัยควรประเมินแต่ละส่วนประกอบของการวิจัย นับตั้งแต่ชื่อเรื่อง ไปจนถึงหน้าสุดท้ายของรายงานการวิจัย โดยพิจารณาและตัดสินว่างานวิจัยนั้นมีความชัดเจน ความถูกต้อง ความครบถ้วน ความเหมาะสม ความสมเหตุสมผลเพียงใด ตัวอย่างของคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ควรประเมินมีดังนี้ 1. หัวข้อปัญหา 1.1 มีความชัดเจนและรัดกุมเพียงใด 1.2 บอกความหมายและแนวทางการวิจัยหรือไม่ 1.3 บอกถึงขอบเขตของตัวปัญหาได้แค่ไหน 1.4 สามารถหาคำตอบด้วยวิธีการวิจัยได้หรือไม่ 2. ภูมิหลังหรือความเป็นมาของปัญหา 2.1 ได้เสนอความเป็นมาของปัญหาที่ชัดเจนเพียงใด 2.2 ได้ชี้ให้เห็นความสำคัญของปัญหาเพียงใด 2.3 ได้เสนอเหตุผลของการศึกษาปัญหาและประโยชน์ที่จะได้รับเพียงใด 2.4 ได้เสนอให้ทราบว่าการศึกษาปัญหานั้นมุ่งศึกษาหรือมุ่งแก้ปัญหาในประเด็นใด ชัดเจนเพียงใด 2.5 การบรรยายรายละเอียดของปัญหาได้เสนอไว้อย่างมีระบบตามความสัมพันธ์ของสิ่งที่เกี่ยวข้องตามลำดับดีเพียงใด
3. ขอบเขตและความสำคัญของการวิจัย 3.1 ปัญหานั้นระบุขอบเขตไว้ชัดเจนเพียงใด 3.2 ปัญหานั้นมีคุณค่าในด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติมากน้อยเพียงใด 3.3 ปัญหานั้นสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขหรือตรวจสอบเนื้อหาและวิธีการได้ดีเพียงใด 4. นิยามศัพท์เฉพาะ 4.1 ตัวแปรและคำศัพท์อื่นๆ ได้นิยามไว้ชัดเจนเพียงใด 4.2 การใช้คำนิยามศัพท์เฉพาะในรายงานการวิจัยคงเส้นคงวาเพียงใด 4.3 การให้คำนิยามศัพท์เฉพาะได้ระบุไว้ตอนต้นของรายงานหรือไม่ 5. ข้อตกลงเบื้องต้น 5.1 ข้อตกลงเบื้องต้นของปัญหาที่ศึกษามีลักษณะเฉพาะเหมาะสมเพียงใด 5.2 ข้อความในข้อตกลงเบื้องต้นและคำอธิบายทางทฤษฎีมีลักษณะเป็นเหตุเป็นผลเกี่ยวกับเรื่องที่ศึกษาเพียงใด 5.3 ข้อตกลงเบื้องต้นได้ระบุไว้อย่างถูกต้องและมีครบถ้วนตามที่ควรจะมีหรือไม่ 6. การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 6.1 ได้เสนอทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรที่ต้องการศึกษาได้ครบถ้วนหรือไม่ 6.2 การนำเสนองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ได้นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการวิจัย การสุ่มกลุ่มตัวอย่าง การตั้งสมมติฐาน การวิเคราะห์ข้อมูล และการสรุปผล รัดกุมและชัดเจนเพียงใด 6.3 การวิจัยต่างๆ ที่นำมากล่าวนั้น ได้มีการประเมินตรวจสอบความถูกต้องเกี่ยวกับกลุ่มตัวอย่าง วิธีการศึกษา และการสรุปผลหรือไม่ 6.4 การนำเสนอเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ได้เสนอในลักษณะนำทฤษฎีหรือข้อมูลต่างๆ และผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาเชื่อมโยงกับปัญหา เพื่อให้ผู้อ่านมองเห็นความสัมพันธ์หรือไม่ 6.5 การนำเสนอเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ได้เสนอในลักษณะของการจัดหมวดหมู่ความเกี่ยวข้องให้เห็นถึงความขัดแย้งและความสอดคล้อง โดยมีตัวแปรที่ศึกษาเป็นหลักหรือไม่ 7. สมมุติฐานการวิจัย 7.1 สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายหรือไม่ 7.2 สามารถอธิบายหรือตอบคำถามต่อปัญหาที่วิจัยได้ครบถ้วนหรือไม่ และอยู่ในรูปแบบที่จะลงสรุปว่าจะสนับสนุนหรือคัดค้านได้หรือไม่ 7.3 สอดคล้องกับทฤษฎี หลักการ และข้อเท็จจริงเพียงใด 7.4 สามารถทำการทดสอบได้หรือไม่ 7.5 ตั้งขึ้นอย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ 7.6 มีความชัดเจนและชี้เฉพาะโดยไม่มีข้อโต้เถียงใด ๆ หรือไม่ 7.7 ตั้งขึ้นในรูปของสมมุติฐานอื่น Alternative Hypothesis หรือไม่ 8. วิธีวิจัย ใช้วิธีวิจัยอย่างเหมาะสมกับประเภทของการวิจัยเพียงใด เช่น 8.1 งานวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ 8.1.1 ข้อมูลที่นำมาเป็นหลักฐานในการสรุปผลนั้น ได้มาจากแหล่งปฐมภูมิหรือไม่ ถ้าได้มาจากแหล่งทุติยภูมิแล้ว ข้อมูลที่ได้มีความเที่ยงตรงและเชื่อถือได้เพียงใด มีการตรวจสอบหรือไม่ 8.1.2 มีการกล่าวถึงพยานหลักฐานที่เชื่อถือได้ มาใช้ในการสนับสนุนหรือยืนยันข้อเท็จจริงที่ค้นพบมากน้อยเพียงใด 8.1.3 มีการตรวจสอบความซื่อตรง ความสามารถ อคติ แรงจูงใจ อำนาจหน้าที่ของพยานบุคคล หรือผู้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ว่าบันทึกโดยวิธีใด เมื่อไหร่ และทำไม หรือไม่ 8.1.4 มีการตรวจสอบแหล่งข้อมูล Source of Material อย่างถี่ถ้วนเพียงใด มีการระบุชื่อผู้เขียน เวลา หรือสถานที่แน่นอนหรือไม่ 8.1.5 ข้อมูลที่นำมาใช้เป็นหลักฐานในการลงสรุป มีจำนวนมากพอหรือไม่ 8.1.6 ข้อมูลที่นำมาใช้เป็นหลักฐานในการลงสรุป เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมด (ประชากร) ได้ดีเพียงใด 8.1.7 การวิพากษ์วิจารณ์ข้อมูลเพื่อลงสรุปผลนั้น ได้กระทำอย่างถูกต้อง สมบูรณ์เพียงใด กล่าวคือ ได้อาศัยผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ หรือเรื่องนั้นๆ หรือไม่ 8.1.8 การตีความหมายข้อมูล ซึ่งอาจเป็นข้อเขียน ข้อบันทึก หรือจากวัตถุสิ่งของ ได้ตีความหมายถูกต้องหรือไม่ 8.2 งานวิจัยเชิงบรรยาย 8.2.1 รูปแบบการวิจัยมีความเหมาะสมหรือเพียงพอในเรื่องขอบเขตความลึกซึ้ง และความชัดเจนในการใช้ตรวจสอบสมมติฐานหรือไม่ 8.2.2 ได้มีการระมัดระวังในเรื่องการกำหนดสภาพการณ์ในการเก็บข้อมูล การกำหนดขอบข่ายของเครื่องมือ การออกแบบบันทึกข้อมูล ตลอดจนการตรวจสอบความเที่ยงตรง และความเชื่อมั่นของข้อมูลหรือไม่ 8.2.3 ข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลในลักษณะใด เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือข้อมูลเชิงปริมาณ สอดคล้องกับลักษณะการวิจัยนั้นๆ หรือไม่ 8.2.4 เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกประเภทข้อมูลมีความเหมาะสม และมีมาตรฐานที่จะใช้ชี้บอกให้เห็นความแตกต่างหรือความสัมพันธ์ของข้อมูลหรือไม่ 8.2.5 การวิจัยนั้นเป็นการศึกษาอย่างผิวเผินเพื่อสำรวจตัวแปรและหาธรรมชาติทั่วไปของตัวแปรเท่านั้น หรือเป็นการศึกษาอย่างลึกซึ้งลงไปถึงความสัมพันธ์ของตัวแปร หรือความเป็นเหตุเป็นผลของตัวแปร
8.3 งานวิจัยเชิงทดลอง 8.3.1 แบบแผนการทดลอง Experimental Design มีความเหมาะสมและมีความชัดเจนเพียงใด สามารถที่จะตอบคำถามในสมมติฐานที่ตั้งขึ้นได้หรือไม่ และการออกแบบนั้นบ่งบอกวิธีการในการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนได้รัดกุมเพียงใด 8.3.2 แบบแผนการทดลองนั้นได้จัดให้ตัวแปรทดลอง Treatment ส่งผลต่อตัวแปรตามอย่างมีความเที่ยงตรงทั้งภายในและภายนอกเพียงใด 8.3.3 การวิจัยนั้นเป็นการทดลองอันแท้จริง กล่าวคือ ผู้วิจัยสามารถจัดกระทำกับตัวแปรทดลองได้อย่างเต็มที่โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ เพื่อหาความสัมพันธ์เชิงเหตุผลของตัวแปร หรือเป็นการทดลองที่ไม่แท้จริง คือเป็นเพียงแค่สังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วศึกษาย้อนถึงเหตุของปรากฏการณ์นั้นๆ 8.3.4 การวิจัยนั้นได้ใช้การสุ่ม Randomization ในการกำหนดกลุ่มตัวอย่างห้องเรียน ผู้สอน เวลาที่ทดลอง ตัวแปรทดลอง และอื่นๆ ลงในกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม เพื่อให้มีความเท่าเทียมกันหรือไม่ 8.3.5 ในการทดลองได้แยกกลุ่มตัวอย่างออกเป็นกลุ่มย่อยๆ สอดคล้องกับตัวแปรที่จะศึกษาหรือไม่ 8.3.6 ใช้การควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนโดยเทคนิควิธีทางสถิติ เช่น การวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วม หรือการจับคู่กลุ่มตัวอย่างหรือไม่ 8.3.7 เลือกใช้วิธีการทางสถิติ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลหรือทดสอบสมมติฐานได้เหมาะสม กับระดับของข้อมูลและข้อตกลงเบื้องต้นของเทคนิคทางสถิตินั้นๆ เพียงใด 8.3.8 ได้กำหนดระดับนัยสำคัญทางสถิติ ในการที่จะปฏิเสธสมมติฐานกลาง Null Hypothesis ไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะทำการเก็บข้อมูลหรือไม่ 9. ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 9.1 ได้มีการกำหนดขอบข่ายของประชากรที่จะศึกษาหรือไม่ และชัดเจนเพียงใด 9.2 กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ศึกษาเป็นตัวแทนประชากรนั้นๆ ได้ดีเพียงใด 9.3 เทคนิคการเลือกกลุ่มตัวอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับลักษณะของประชากรที่จะศึกษาหรือไม่ 9.4 การอธิบายวิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างชัดเจนเพียงใด 9.5 ขนาดของกลุ่มตัวอย่างมีจำนวนมากพอที่จะเป็นตัวแทนได้หรือไม่ 10. เครื่องมือวิจัย 10.1 เหมาะสมกับเรื่องที่วิจัยหรือไม่ 10.2 มีความตรงและมีความเที่ยงมากน้อยเพียงใด 10.3 มีระบบการให้คะแนนและการแปลความหมายคะแนนอย่างไร 10.4 ผู้วิจัยสร้างขึ้นเองใหม่ หรือคัดแปลงมาจากของผู้อื่น ในกรณีที่คัดแปลงมาจากของผู้อื่น หรือดัดแปลงจากเครื่องมือที่ใช้ในต่างประเทศ ได้มีการตรวจสอบคุณภาพใหม่ หรือได้พิจารณาความเหมาะสม ในแง่ระดับความรู้ อายุ ของกลุ่มตัวอย่างที่จะศึกษาหรือไม่ 10.5 การตรวจสอบความตรงและหาความเที่ยงของเครื่องมือ ใช้วิธีการที่เหมาะสมกับชนิดของเครื่องมือนั้นๆ หรือไม่ และวิธีการอธิบายเป็นขั้นตอนและมีความชัดเจนเพียงใด 10.6 คำชี้แจงวัตถุประสงค์ของการวิจัย และคำชี้แจงในการทำเครื่องมือนั้นๆ มีความกระจ่างชัดเจน ที่จะทำให้ผู้ตอบเกิดความเข้าใจตรงกันหรือไม่ 10.7 เนื้อหาของคำถามมีความควบคุมในเรื่องที่จะถามมากน้อยเพียงใด 10.8 การใช้ถ้อยคำ สำนวน ภาษา ในคำถามมีความชัดเจน รัดกุม และเหมาะสมกับระดับของผู้ตอบหรือไม่ 10.9 คำถามมีความเป็นปรนัยหรือไม่ 10.10 การเรียงลำดับข้อคำถาม ได้เรียงลำดับในลักษณะที่จะกระตุ้น หรือเร้าใจให้ผู้ตอบเกิดความสนใจในการตอบหรือไม่ เช่น เรียงจากคำถามง่ายๆ ไปหาคำถามยากๆ หรือเรียงจากคำถามทั่วไปกว้างๆ ไปสู่คำถามที่แคบเจาะจงและล้วงลึก 11.11 วิธีการตอบง่ายและสะดวกต่อการวิเคราะห์ข้อมูลเพียงใด 11. การรวบรวมข้อมูล 11.1 มีการกำหนดวิธีการในการรวบรวมข้อมูลและจัดแยกประเภทข้อมูลไว้ตั้งแต่เริ่มทำการศึกษาหรือไม่ 11.2 การจัดแยกประเภทข้อมูลง่ายและสะดวกต่อการที่จะนำไปวิเคราะห์ทางสถิติต่อไปหรือไม่ 11.3 การรวบรวมข้อมูลและการบันทึกข้อมูลกระทำอย่างมีระบบและเป็นปรนัยหรือไม่ 12. การวิเคราะห์ข้อมูล 12.1 ข้อมูลมีจำนวนเพียงพอที่จะใช้วิธีการทางสถิติแต่ละชนิดในการทดสอบสมมติฐานหรือไม่ เบื้องต้นของวิธีการทางสถิตินั้นๆ หรือไม่ ทำการวิเคราะห์หรือไม่เพียงใด 12. วิธีการทางสถิติที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลเหมาะสมกับระดับข้อมูลและข้อตกลง 12.3 การวิเคราะห์ข้อมูลนั้นได้กระทำอย่างมีความเป็นปรนัยและปราศจากอคติของผู้วิจัย 12.4 ผู้วิจัยได้ละเลยข้อมูลหรือละทิ้งข้อมูลที่จะให้ผลไม่สอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่ 12.5 การลงสรุปผลของการวิเคราะห์ได้สรุปเกินขอบเขตของข้อมูลที่ได้มาหรือไม่ 12.6 ผลการวิเคราะห์ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับผลงานวิจัยก่อนๆ หรือไม่ 13. การนำเสนอข้อมูล ผลวิเคราะห์และการแปลความหมาย 13.1 มีการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิ กราฟ ตาราง หรือภาพ เพื่อให้การอ่านผลวิเคราะห์เข้าใจได้ง่ายหรือไม่ และมีความเหมาะสมเพียงใด 13.2 การสร้างแผนภูมิ กราฟ ตาราง เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่ 13.3 มีการให้สัญลักษณ์เกี่ยวกับเส้นต่างๆ ในแผนภูมิ กราฟ ได้ถูกต้องชัดเจนเพียงใด 13.4 ข้อความที่ใช้อธิบาย แผนภูมิ กราฟ ตาราง มีความชัดเจนและถูกต้องกับผลวิเคราะห์ที่ได้หรือไม่เพียงใด 13.5 มีการให้ความหมายของสัญลักษณ์ของค่าสถิติต่างๆ ในตารางหรือไม่ และมีความถูกต้องเพียงใด 13.6 มีการแสดงระดับนัยสำคัญทางสถิติของคำสถิติที่วิเคราะห์ได้ในตารางด้วยหรือไม่ 13.7 การแปลความหมายผลวิเคราะห์สอดคล้องกับวิธีการทางสถิติที่ใช้หรือไม่ 14. การย่อและการสรุป 14.1 การสรุปผลสอดคล้องกับปัญหาหรือไม่ 14.2 การย่อและการสรุปมีลักษณะชัดเจนและชี้เฉพาะเพียงใด 14.3 การสรุปเป็นไปตามผลวิเคราะห์ข้อมูลหรือไม่ 14.4 ข้อสรุปเหมาะสมที่จะแสดงถึงขอบเขตจำกัดของประชากรที่ศึกษาหรือไม่ 14.5 การเขียนข้อสรุปอยู่ในรูปของการตรวจสอบหรือไม่ 14.6 การสรุปผลได้กล่าวถึงข้อจำกัดต่างๆ ในการที่จะอ้างอิงนำไปใช้หรือไม่ 14.7 การสรุปผลได้เขียนในลักษณะที่เป็นการยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐานการวิจัยที่ตั้งไว้หรือไม่
15. การอธิบายผลและข้อเสนอแนะ 15.1 ข้อความที่ใช้ในการอธิบายนั้น เขียนขึ้นโดยอาศัยหลักฐานจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่ได้นำเสนอไว้ในตอนต้น และอาศัยความรู้และประสบการณ์ของการวิจัย ตลอดจนข้อสังเกตที่ได้ระหว่างการทำวิจัย เป็นหลักในการอธิบายผลหรือไม่ 15.2 หลักฐานและเหตุผลที่นำมาใช้อ้างอิง สมเหตุสมผลและทันสมัย และเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ศึกษามากน้อยเพียงใด 15.3 ได้มีการอธิบายถึงองค์ประกอบที่มีได้อย่างควบคุม ที่อาจส่งผลต่อการวิจัยหรือไม่ 15.4 ได้มีการอธิบายถึงข้อบกพร่อง หรือจุดอ่อนบางประการที่ผู้วิจัยพบระหว่างการทำวิจัย ที่จะส่งผลต่อผลวิจัยได้ด้วยหรือไม่ 15.5 การอธิบายผลหรือข้อค้นพบ ที่ได้เรียงลำดับเป็นขั้นตอน สอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย หรือสมมติฐานการวิจัยหรือไม่ 15.6 มีการเสนอแนะถึงการนำผลวิจัยไปใช้แก้ปัญหาในกรณีต่างๆ หรือไม่ 15.7 มีการเสนอแนะเกี่ยวกับการทำวิจัยปัญหานั้นต่อไปในประเด็นต่างๆ หรือการศึกษาปัญหาต่างๆ ที่คล้ายคลึงหรือไม่ 16 บทคัดย่อ 16.1 การเขียนบทคัดย่อได้กล่าวถึงความสำคัญอย่างครบถ้วนหรือไม่ คือมีการกล่าวถึงข้อความที่เป็นปัญหาจุดมุ่งหมายของการศึกษา สมมุติฐาน กลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือใช้รวบรวมข้อมูล สถิติที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูล และข้อค้นพบที่ได้หรือไม่ 16.2 รูปแบบและวิธีการเขียนบทคัดย่อถูกต้องตามที่สถาบันกำหนดหรือไม่ 16.3 การเขียนบทคัดย่อใช้ถ้อยคำภาษาที่ชัดเจนและรัดกุมหรือไม่ 17. บรรณานุกรมและภาคผนวก 17.1 วิธีการเขียนบรรณานุกรมถูกต้องตามแบบที่สถาบันกำหนดหรือไม่ 17.2 การเขียนบรรณานุกรมมีความถูกต้องในการเรื่องการสะกดคำ การเว้นวรรคตอน และเครื่องหมายวรรคตอนเพียงใด 17.3 ข้อมูลที่นำเสนอไว้ในภาคผนวกมีความเหมาะสมหรือไม่ 17.4 ข้อมูลที่นำเสนอไว้ในภาคผนวกได้จัดหมวดหมู่เป็นกลุ่มภายใต้หัวข้อเรื่องอย่างเหมาะสมและถูกต้องหรือไม่ 18 รูปแบบและแนวการเขียนรายงาน 18.1 รูปแบบของรายงานถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่สถาบันกำหนดไว้หรือไม่ 18.2 การจัดเรียงลำดับเนื้อหาถูกต้องเหมาะสม และมีความครบถ้วนตามที่สถาบันกำหนดหรือไม่ 18.3 หัวข้อในรายงานมีลักษณะชี้เฉพาะเพียงใด 18.4 มีการเรียบเรียงข้อความต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล และเป็นขั้นเป็นตอนหรือไม่ 18.5 ภาษาที่ใช้เขียนมีความกระทัดรัด ชัดเจนและเข้าใจง่ายหรือไม่ 18.6 การใช้คำและภาษาในรายงานมีความคงที่เสมอต้นเสมอปลายเพียงใด 18.7 การเว้นวรรคตอน ตัวสะกด การันต์ มีความถูกต้องเพียงใด 18.8 การนำเสนอแผนภูมิ กราฟ ตาราง ภาคผนวก และการตั้งหัวข้อย่อยๆ มีความถูกต้องและเหมาะสมชัดเจนเพียงใด และการให้คำอธิบายสิ่งเหล่านี้มีความชัดเจนและสอดคล้องกันเพียงใด 18.9 การเขียนบรรณานุกรมมีความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่ 18.10 ในการรายงานได้อธิบายและตอบคำถามต่อปัญหาที่ตั้งไว้ในตอนต้นได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ 18.11 รายงานมีความเรียบร้อยและกระทำด้วยความประณีตเพียงใด เครื่องมือในการประเมิน เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินหรือแบบประเมินงานวิจัยนั้น ไม่มีการกำหนดเป็นมาตรฐานที่แน่นอนตายตัว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของการวิจัย และวัตถุประสงค์เฉพาะของการประเมินการวิจัยมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีลักษณะเฉพาะของมันเอง เช่น การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ การวิจัยเชิงบรรยาย การวิจัยเชิงทดลอง การวิจัยอนาคต เป็นต้น การประเมินการวิจัยแต่ละประเภทอาจต้องมีการกำหนดเกณฑ์และแบบการประเมินที่แตกต่างออกไป นอกจากนี้วัตถุประสงค์ของการประเมินเป็นเครื่องกำหนดแบบของการประเมินด้วย เช่น การประเมินวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก เพื่อการอนุมัติให้ผ่านเกณฑ์การศึกษา การประเมินผลการวิจัยเพื่ออนุมัติตำแหน่งทางวิชาการ การประเมินงานวิจัยของตนเองเพื่อแก้ไขปรับปรุง เป็นต้น ดังนั้นความละเอียดในแบบประเมิน การให้น้ำหนักคะแนน หรือเกณฑ์การประเมินอาจแตกต่างกันออกไป แบบประเมินการวิจัยมีมากมายหลากหลายแบบ แต่ในที่นี้จะนำเสนอเพียงบางแบบเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้น 1. แบบประเมินงานวิจัยทั่วไป สมหวังพิริยานุวัฒน์ ได้นำเสนอแบบสำรวจรายการของเรมานและเมเรน ซึ่งประกอบรายการคำถาม 12 ข้อ ได้แก่ 1. ผู้วิจัยได้กำหนดปัญหาและเขียนปัญหาอย่างกระจ่างแจ้งหรือไม่ 2. ปัญหาที่วิจัยมีหลักการหรือทฤษฎีรองรับหรือไม่ 3. ปัญหาที่วิจัยมีความสำคัญเพียงใด 4. ผู้วิจัยได้ศึกษางานเขียนทางวิชาการที่เกี่ยวข้องหรือไม่ ถ้ามีงานเขียนที่เกี่ยวข้องตรงประเด็นกับปัญหาที่วิจัยเพียงใด 5. สมมุติฐานในการวิจัยมีหรือไม่ ถ้ามีผู้วิจัยได้เขียนสมมติฐานอย่างกระจ่างแจ้งหรือไม่ 6. มีการกำหนดนิยามปฏิบัติของสิ่งที่มุ่งวัดอย่างเหมาะสมหรือไม่ 7. ผู้วิจัยได้บรรยายถึงวิธีการวิจัย หรือวิธีการตอบปัญหาอย่างชัดเจนหรือไม่ ผู้วิจัยได้ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างประชากร หรือศึกษาจากข้อมูลประชากร ถ้าศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างประชากร ผู้วิจัยได้มาซึ่งตัวอย่างอย่างไร และเหมาะสมเพียงใด 8. แหล่งของความคลาดเคลื่อนอันจะทำให้ผลการวิจัยผิดพลาดมีอะไรบ้าง ผู้วิจัยมีวิธีการควบคุมความคลาดเคลื่อนเหล่านี้อย่างไรบ้าง 9. ผู้วิจัยได้ใช้ระเบียบวิธีการทางสถิติวิเคราะห์ข้อมูลหรือไม่ ถ้าใช้ระเบียบวิธีการทางสถิติเหล่านั้นมีความเหมาะสมเพียงใด 10. ผู้วิจัยได้รายงานผลการวิจัยชัดเจนเพียงใด 11. ผู้วิจัยได้ลงข้อสรุปอย่างชัดแจ้งหรือไม่ ข้อมูลสนับสนุนข้อสรุปหรือไม่ ผู้วิจัยได้สรุปพาดพิงเกินข้อมูลหรือไม่ 12. ข้อจำกัดในการวิจัยเรื่องนี้มีหรือไม่ ผู้วิจัยได้เขียนอธิบายไว้อย่างชัดเจนหรือไม่ 4.2 แบบประเมินรายละเอียดของโครงสร้างสำคัญของการวิจัย บุญชมศรีสะอาดได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ด้านที่พิจารณา โดยแบ่งระดับไว้คือ ดีมาก ดี ปานกลาง น้อย น้อยมาก การสรุปผลการประเมิน การประเมินผลตามแบบประเมินนี้จะพิจารณาจากค่าเฉลี่ย เพราะเป็นแบบมาตรประเมินค่า โดยกำหนดให้ดีมากได้ 5 คะแนน ดีได้ 4 คะแนน ปานกลางได้ 3 คะแนน น้อยได้ 2 คะแนน น้อยมากได้ 1 คะแนน เมื่อหาค่าเฉลี่ยได้แล้ว จากนั้นให้นำไปเทียบกับเกณฑ์ ก็จะทราบระดับของการประเมินผลในแต่ละข้อและแต่ละด้าน ค่าเฉลี่ยเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมิน 1 ถึง 1.5 หมายถึงระดับน้อยมาก 1.51 ถึง 2.5 หมายถึงระดับน้อย 2.51 ถึง 3.5 หมายถึงระดับปานกลาง 3.51 ถึง 4.5 หมายถึงระดับดี 4.51 ถึง 5 หมายถึงระดับดีมาก แบบประเมินงานวิจัยด้วยตนเอง อุทุมพร ทองอุทัย จามนมาน ได้ดัดแปลงแบบประเมินของ Isaac S. and Michael W. B. มาดังนี้ ชื่อผู้วิจัย ปีพ.ศ.ที่ทำงานวิจัย เมื่ออ่านรายงานการวิจัยแล้วโปรดกาสแลชในช่องที่เหมาะสม มีลักษณะและแบ่งระดับเป็น ไม่ดีเลย ไม่ดี ปานกลาง ดี ดีมาก โดยมีให้ลงชื่อผู้ประเมิน วันที่ เดือน พ.ศ. รวมคะแนนจากข้อ 1 ถึง 22 คะแนน ได้อันดับคะแนน การให้คะแนน ดีมากคิดเป็นค่าเท่ากับ 5 ดีคิดเป็นค่าเท่ากับ 4 ปานกลางคิดเป็นค่าเท่ากับ 3 ไม่ดีคิดเป็นค่าเท่ากับ 2 ไม่ดีเลยคิดเป็นค่าเท่ากับ 1 การให้คะแนน คะแนนรวมระหว่าง 90 ถึง 110 ให้อันดับคะแนน A คะแนนรวมระหว่าง 70 ถึง 89 ให้อันดับคะแนน B คะแนนรวมระหว่าง 50 ถึง 69 ให้อันดับคะแนน C คะแนนรวมระหว่าง 30 ถึง 49 ให้อันดับคะแนน D คะแนนรวมระหว่าง 22 ถึง 29 ให้อันดับคะแนน F กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ